สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับผม ครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องครับผม ออกมาใน อี พี หาอยู่หากินครับผมกับเชฟคานกับอุ้ยชอบครับ สามคนมื้อนี้ก็พานเหียนเฮ้ย เหียนเร็ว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 นั่นนี่นี่ นี่นี่ นั่นลงไปเร็ว โอ้หนอ <laughs> สิมา อ่าใส่ดางครับวันนี้ใส่ดางหาปลาครับพี่น้อง นี่วันนี้ มารอชมกันว่าสิมานบ่ครับ ใจอยากลงเรือไปครับผม แต่ <laughs> เรือยันรับน้ำหนักได้แค่สองคนครับผม โมแมนเรือใหญ่ครับ ฮะเดี๋ยวรอชมผลงานนำกันครับพี่น้อง เอายัง อยู่ไส ไส เชฟคานครับมื้อนี้พาใส่ดางครับ
กัดดางครับเปียว
กัดดางกัดดาง ใส่ดางใส่มองครับมื้อนี้ครับ อยากลงน้ำอยู่ยันบึบนะ <laughs> โอ้แดดแห้งขนาดพี่น้อง ใกล้สิฮอดยาม เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มโตแล้วครับผม กระปอมยังบ่เห็นจักตัวไอ้คาน เลาะมากเลยแม่แล้วป่าเปลี่ยนหมดแล้วเนาะ กระปอมมันก็สิข้ามไปอยู่ฝั่งลาวหมดละ
มาลองดางใหม่เนี่ย
บ่
ดางเขาดางไอ้โต้ง
โอ้
ยืมดางแล้วลองมาเบิ่ง มอง
โอ้เขียด เหียนเอ้ยเขียดเต้นออกจากข้างกับบ่คุบ
ไอ้เขียวมันบ่กิน
บ่ <laughs> โอ้
พูดผู้แฟน
เราไปขุดกระปูบ่ ฝฝากอันสะไอ้ต้นหูบ่
บอน
โอ้ เอาเอามาลากเขา รอบแรกครับผม เอาสูงแยงก่อน ตัวหนึ่งแล้ว แหกมาแล้วปลาขาวละ เด้ตัวที่สอง ปลาขาว ปิ้งใส่ครับ สมพัก
โอ้ลืมซื้อสมพักมาเลย
แน่นอน
เออข้าวเหนียวมาอยู่
<laughs>
ข้าวเหนียวกับเจียวลืมสมพักพระอุปตาบ่อยู่คือว่า
ไอ้ตาไปหาหมอวะ
จังหวะ คิดอีกแล้วบ่อืม
โอ้มันมองมันเกาะกันเนาะ เอาลงไปปลดก่อนครับพี่น้อง พ่อปลาแล้วครับในด่าง พ่อปลาในด่างแล้ว <laughs> เตรียมแหก่อนเตรียมแหก่อน เอาทรายสไลด์อยู่บ่
เอาเอา
เหรอ หืม
เฮ้อุ้ยเอามาด่างเดียวบ่บ่ได้เอามาบ่
แห เออ
เออเอา
เอาเอาเดียวนี่แหละสิเอาไอ้ข้านไป
เขาเลยก็ว่าเอาเขาจะได้แหละ
เออลองลองลองเบิ่งก่อนนี่
โอ้ย
ปอบุ้ยออก
บุ้ยบักใหญ่เลย
ด่างมันบ่เพิ่งบ่ หายไปไป โอ้ มีสิทธิ์แล้วมีสิทธิ์แล้ว เอาละเซฟคานสิเฮ็ดเวียกแล้วบัดทีนี้ อือ เอาบายเพิ่นบาทนี้ มีรุ่นครับมีรุ่นครับงานนี้ ไพ่บักใหญ่นึงเห็นเนาะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจับเรือให้ซะก่อน เอา เอาละ มีรุ่นแล้วงานนี้
ต้องยู่ดึงขึ้นไปให้นะ
เอออยู่แล้ววะนี่ เห็นลงไปเร็ว เร็ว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  นั่นนั่นนั่น เร็วเร็วเร็ว นี่นี่นี่ เออ ห่าวเลยครับ เออ มันสิบ่พื้นตีนดางบ่ พี่มาหมุงนี่นี่พอดีหวานหมุงนี่พี่ เอา
มาถือมาถือดินแล้ว
ขั้นถึงนี่ไพ่ขึ้นแล้วนี่
ถือมันดึงมาดอก เออ
อ่ามันอยู่ในด่างป่านี่แล้ว บายอีกเรื่อยๆ นี่ครับผม เอาให้ได้ครับตัวนี้เอาให้ได้
เขาตัวนี้มัน
เห็นมันบ่อนครับผมพี่น้อง บ่อนดีแต่เอาแหมานำ มาลุ้นกันครับผม ตอนนี้กำลังไล่ไล่ ไล่ตีนแหออกครับผมไล่ตีนดางออกแล้วเฮาสิหว่านทางในนี่ครับพี่น้อง เบิ่ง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 มันสิบ้อนขึ้นอีกบ่ มื้อนี้เฮาสิได้เป็นเซียนบ่ต้องมาลุ้นกันครับพี่น้องเป็นเซียนหรือเป็นเสียนมื้อนี้ <laughs> ด่างเกาะเรือ
เอาลึกลึกเลย ลึกบนมันบ่อนนั่นแหละเต็มเลย
อีอุ้ยจีกจอม ที่นี่
บ้านนี้เอาเรือเขาฟังทุกคน ไปห้าวฟัง
หวานเรือนเต็มเก้าสองสิบสองนี่พอดีคัก
อืม
<laughs> ท่านว่านโคกอะไรอยาก ถ้าสิบเอ็ดสิบสองอะไรอยากนาด
เขามาห้าวอยู่โคกพี่แล้วบาดนี้
คิดเด้อ
มานมานมานมื้อนี้เขาสิได้เป็นเสียนหรือเป็นเซียน ทีมงานเฮามันไทบ้านครับมื้อนี้ออกหาอยู่หากินครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปมันเป็นเดือนสองเดือนแล้วนี่ โอ้ยยากเวียกยากงานพี่น้องเอ้ย ละ เหตุเฮือนเหตุซ่าแล้วก่อนครับผม แล้วเวียกแล้วงานตอนนี้กำลังสร้างบ้านครับ สร้างที่ทำการสาขาใหม่ สร้างปีละสาขาเต็กเขา
มันไม่ได้ลงน้ำบ่มันจังบ่นั่น
เออมันเริ่มประมาณเนี่ยเนาะ
โอ้ ย
สาขาสี่ปลากล้วยเท่านี้ไอ้คานมือใด
ยังยัง
เก็บเก็บไม้ยูคาอยู่เนาะ
เก็บมาอยู่ค่ะ
กำลังเลาะเก็บไม้ยูคาอยู่
เฮ็ดข้อไก่ไว้ถ่านะครับ
เออสาขาสี่มีข้อไก่เด้อครับ <laughs> นี่นำทีมโดยอุ้ยสอบครับมื้อนี้ โอ้คือได้เสือทีมงามแถววะมื้อนี้โอ
โอ้
้
หาปูหาปลาถ่ายคลิปโดยเฉพาะได้ตัวนี้
<laughs> เออ เออ เสือชุดนี้ออกมาใส่เอาหุ้มอย่างเดียวกับข่วงแฮ
โอ้อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ไม่บ่
ไม่วะหรือหรือถึกปลา
ดึงเลยดึงเลยมันบ่ซูนบ่
ดึงเลยบ่
บ่
มันไฟอุ้ยซื่อๆปลาบูบ่
จังว่า
ไฟนะ
คือบ่ตีน
ระวังเบิ่งทุกคน คอยห้าวเขา
ลูกด่างเฮาใหญ่เลยตัว
ห้าวยาวๆเลย มันมีมันขึ้นก็ เบิ่งสังเกตเบิ่งแหอย่าไปบิดมันแห ห้าวขึ้นแล้วก็คืนมึง ถ้ามันถือมันโค้งโค้งดงเลย
มิดบ่ ฮะ มิดเลย โอ้มิด มันถึกหยังซะ กี่นี่ง่าไม้บ่ โอ้ สิบ่สิบ่แม่นอัน
สิบ่ได้
ปลาข้าวตัวน้องคำเนียมอีกแล้วบ่ สิสิบ่คือน้องคำเนียมอีกแล้วบ่นี่ <laughs>
นะ น้องเปื่อยเฮาได้
เออมันสิมีประวัติศาสตร์ได้นี่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยได้นี่ เอาเดี๋ยว พี่เอาอยู่นี่แหละพี่น้องมื้อนี้รอชมกันครับผม
เอามาอีก มันไล่ไปซัก ตกอ้อมไว้เพื่อไว้กันได้
นี่
โอ้ย
เอ
ดึงมา
อย่านแต่มันเพื่ออยู่อ้อมด่างเดี๋ยวนี้ฮะ
แต่ว่าเอารางแดงเบียดเข้ามาอีกนี่มันมันตึงมันว่า รางอยู่ในกระสอบอ่ะ
เมื่อเอาบักเครื่องจักรสังหารมาแล้วนะ <laughs> บักเอ็นนะ เอาอะอยู่หมองใด สิมาเอานี่
โอ้ยอยู่ใน ค้างอะไรในเฮือนนั่นแหละ
อยู่ลงรถบ่
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวห้าวบาทนี้ก่อนสิมาเอาของแท้มาก่อนบาทนี้
เอาโสมมาพร้อมเลยเมื่อ
ฮะ
มันถึงถือครับ
เอาอย่างนะ
ลองโสมมันเลย
โอ้ <laughs> เอาโซมเกาหลีมานำเนาะ
คือยังอยู่
เออเอา เดี๋ยวเมื่อเมื่อเบิ่งให้ เมื่อเอาอาวุธใหม่ก่อนพี่น้อง อาวุธเฮายังบ่ครบมือตอนนี้ ตอนนี้เป็นแฮไซลีดครับ เดี๋ยวเจออาวุธสังหารเนาะไอ้ข้าน้ำน้ำ น้ำหัวเรือ
นี่บ่
<laughs> บ่ น้ำเขาหัวเรือ
ว่าเรือเสือถึงพูด
ติดเรียบร้อยได้เล่นน้ำอีกแล้ว
มันติดบ่
เออ
แต่ว่าไม่คักๆเลย ดึงสองเถื่อแล้วนี่
มันดึงบ่ขึ้นบ่เดี๋ยวนี้
อืม
เอาเรือออกอีกก่อนลูกดู
บายมันขึ้นมาน้ำไหม้ล้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
ละ
หลุดแล้ว เออนะ
ยังยัง
ยังบ่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
นี่ครับตัวแท่งครับตัวแท่ง
เอ้ยตัวนี้ คือออกมาคือบ่ ไม่ตัวนี้คือกุ้งขึ้นนี่
ห่วย <laughs> ออกนี่บ่
เดี๋ยวนะ
ได้แล้วรุดแล้วรุดแล้วโหรุดแล้ว โอ้ปลากระรุดออกพร้อม
ที่อย่างสักอย่างอยู่มอง
อืม เดี๋ยวเมื่อเอาบักเครื่องจักรสังหารก่อนเด้อ ไปพี่น้องไปเมื่อเอาเฮ
คัดด่างแดงนั่นเนาะ
เมื่อเอาอาวุธอันใหม่ก่อน
ดูแม่งอันนี้เลยตัวนี้เลย
แซงอาวุธเขายังบ่ครบมือตอนนี้
ก็
เดี๋ยวเจอของแท้ครับผม
ตัวนี้นี่มันเป็นชิ้นดีเดี๋ยวนี้
ครับ ครูแฟนเบิ่งอันนี้ให้หน่อยเด้อ นี่ครับผม อาวุธสังหารเข้ามาแล้ว
ลองฝากครับ
นี่ แหเอ็นครับขี่รถมาเอาเมื่อกี้นี่แหละนี่ อาวุธสังหารของแท้แล้วนี่พื้นนี่ไปฮอดน้ำโขงมาแล้วได้ พื้นนี่
โอ้ถือปลาสกางใหญ่เลยได้ตัวนี้โลพุ่นเด้
โอ้นี่ของแท้
นี่นะถือสกางใหญ่โลกว่า
เอา อุ้ยกำลังไล่ต้อมตีนดางเขามาเรื่อยๆครับผม กระชับพื้นที่
อันนี้จะเตรียมไว้ครับ
ทางนี้ก็เตรียมแฮถาครับผมโอ้ตายลุบ <laughs> ลุบเลย ป่อตีนดางออกไปไกลปะนะหัวมันก็เพื่ออยู่ทางนอกเลยเนาะ
บ่อุ้ยเราสิเราสิยกแต่ตัวตัวดำนี่ขึ้นเออตัวตัวแดงอะอยู่ในเลย
ตัวดำ โอ้ อืมอืมอืม
ให้ปลามันเหลือพื้นที่แน่นอน ที่เบิ่ง
โอ้โหวิธีการอุ้ย เอา บ่เกินสี่โมงแรงดอก <laughs> ฮะ
ปวดแขน
ปวดแขนแล้วอัน
ไปฉีดวัคซีนนี่แหละ
โอ้
ขึ้นมาแล้วแม่เพิ่นบ่เซ็ตกูรถ
บุยคักๆเบิ่งเนาะ ฮะหล่นลงบ่บาดนี้
อือ
โอ้โห <laughs> มีแต่แนวหลอนแท้บาดนี้ <laughs> เมื่อกี้นั่งอยู่ซื่องาไม้หักครับ
มันกลางคืนนี่แล่นลอยเลย
โอ้ยก็คือนี่แล่นแล้วบ่เอาฮอดรถพู้นแล้วนี่ เนาะพาเนียนไปลงไปเล่นน้ำท่าไว้เอา เร็ว ลงไป เออ คาบขึ้นมาเออมา มา เอาเอาทางนี้ทางนี้ ไปเร็ว นั่น เร็วเร็วเร็ว เร็ว เนี่ยอยากย่านอยู่ไปเร็วเร็ว <laughs> ยังโมแข็งไหวเป็นอยู่ยังโมแข็งตอนช่วงอันดำหน้าพามาเล่นอยู่โยนออกไปบักไกลเนาะอยู่ในนะ ลงโดดทวนรถเพิ่น ต้องพาไปไล่หนูเบอร์จักเถื่อหน่อยค่ะเนาะเหียนนี่ได้การเลยเลยนี่ ยังอ่อนเยาว์อยู่ยังไม่เคยออกบ้านกลางคืนโมเหียนนี่ <laughs> ลงไปเร็วลงไป เอากระชับพื้นที่แล้วเริ่มตึงดางขึ้นแล้ว ถามมาชมมาลุ้นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้
เรือหรือเปล่าเนี่ย
ขึ้นหัวเรือเลย เตรียมตัวแล้วครับผม
เต็ม
บาย เออโอ้ยบ่คักปานใด
อ๋อล้างเลย
งอก็บ่สะเดิดขึ้น กลางแหเนาะ
บอกคุณครับเด้อ
<laughs>
เปลี่ยนคลองก่อนนะ
ยังจะมาจะได้เดี๋ยวของ
เลยคลองแล้ววะนี่
ข้าวตะลี่สิ มันเป็นแค่นั้น
ห้อมเขามาปลานี่เราบ่ถือกับเงิดแล้ว
<laughs> มันปลา
ปลานอข้าวเมียมอีกแล้ว
ปลาตองปลาตองน้องกำเนียม
อืม
อยู่ตรงนี้ก็ได้
มันชักอยู่ในนอกมัน
อืม เอาห้าวเลยบาทที่นี่
โอ้ไรไรไร
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยดี
เว้ย
เออบ่เปียกบ่ได้เนาะ ต้องให้เปียกน้ำกันทุกคน เอามาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ย่านง่าไหม้ง่าเก่าอีกนะบ่อยคัน เอาให้มันไหม้ เฮียเอียนมาแล้ว บ่ติงเลยเนาะ
โอ้ยจะเดือดดวงเลย
อ่า เป็นไง ฮะบ่ถือ อ๋อ
คือมัน
มันยังอยู่อยู่บ่นี่
อยู่บนนี้
บ่
น่าบ่ถือมัน
เป็นไปได้ ลืมลืมมันต้องถึงมือ อุ้ยวะ <laughs> ถึงมือหัวหน้าใหญ่วะ เอาบายบาทนี่ เอื้อ
มันจะถึงดัง
บ่อยากถึงดังมาซ้ำกันนะเมื่อกี้นี้
อืม เนี่ยมันเพี้ยด่างอยู่เดี๋ยวนี้ฮะ
จับเรื่องอยู่ เข้ามา มันบ่ถึงดัง
อืม
โอ้นี่นี่ก็ขาดนี่
ไอ้ข้านเห็นบ่หม่องที่ย่อไม้ขึ้นฮะดามมันคือเตื่อยลงนะนะดามคือขาดลงฮะผู้ผู้รักผู้ เห็นบ่
โอ้มันคือขาดเลย
ก็ดีอยู่
โอ้มืดฝนบ่เมฆก้อนนี่
จังหวะเนี่ย ก็ย่านอยู่ดิตอน
<laughs> เมฆก้อนใหญ่แท้
นี่โคตรใหญ่เถอะโอ้มันลงไปตาหน้าจะเทศได้บัดลงน้ำมันกินแล้วนี่
<laughs> แม่นครับ <laughs> โอ้ไปเร็วอยู่ไหลเร็วอยู่ก้อนนี้ ขึ้น ไอ้ข้านบายทางนี้ดูเจ้าฮะ นี่ หวานลัดกันหัวท้ายเลย
ก็เจ้าจอมเท่านี้มันก็น่าถือแล้วปืนผู้ใดเลย
เออ มีด
จัด
มีดจัด โอ้
เดี๋ยวมันจะได้กิน
มีถือ
<laughs>
เอา
อืม
เดี๋ยว
ก็ <laughs>
ดึงอีกดึงอีก
วิทย์บ่บ่วิทย์
โอ้ยเหือไปก่อน
อืม เออวิทย์แล้ว
มันมูนีจากกระพังนี่ดอกอุ้ยเลาะลิงมงหินนี่แหละปลา
มันเกิดเป็นดามปูอยู่นะ
จังว่าอะไร
มันมันออกตัวนี้เหรอ
มันบอกออกทำนั่นคือเดียวหนึ่งจะไปออกไง
แล้วขัดปลาข้าวออกแล้วก็ที่หู มันบอกออก มันจมมัน มันเขาเรียกหอยกินเลย ถ้าเอาน้องเขาเมียมาดึงขึ้นปลาตองปลาข้าวก็ ปลาโคก็ยังได้ด่ากันนี่ก็ได้
<laughs>
โยเรียนเสียบ
แต่มันมีเผาด้วย
เสียบ แล้วมันไปบ่ได้มันก็วีดเขาเผารู้แหละ
มันทำกัน นี่มันมีตายแต่ใบตองนี่เลยนี่ ก็จะบ่จะกล้าดึง
เด้แดดมาแล้วบาดทีนี้
ปูนทั้งก้อนหนึ่งปูนทั้งอยู่ใต้ปูนขาวปูน
มิดจีรี
ทกจักบาท
อ่ะฮือด่างเขามาแล้วพี่น้องเลย สิเป็นหมูหรือเป็นจ่ามาลุ้นกันครับ ว่านแห่กระจนเมื่อยว่านละ ฮือด่างรถนะ มันมีแนวกินเที่ยงก็สั่งก้อยแล้วแหล้ว
รุ่นไปไหน
<laughs>
หันเกาะกันบ่อุ้ยอุ้ย
ฮะ
ผู้ เกาะ
เกาะอีหลี
ก็ทางบ่
หางเกาะเออเกาะด่างแดงเขามา
แม่นปลาบ่
กดเสียงกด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 มาเลย
กดอุ้ยบ่
อืม
นี่ไปที่อยู่นะนี่ก็ได้
สิได้ปิ้งปลาขาวสองตัวนี่บ่เฮา <laughs>
อ่ามันบ่ทันได้เที่ยงมันบ่ได้บ่ายปานใดดอก
บ่ายครึ่งแล้ว <laughs> โทรบอกตุ๊กตาแล้วนะตุ๊กตาตำหุ่งไม่ทานนี่ <laughs> ดึงนี่เลย
พ่อลูกพ่อ
ดึงแน่นตึกเลย
เอาจับไว้ดู ผู้ตั้งบ่
มิดเลยบ่อยครับ โอ้ ตัวแล้ว บ่อนบักใหญ่หนึ่ง
ดึงไปจะก่อนดูพอแล้วดู
ปอ บ่อนบักใหญ่หนึ่ง สงสัยสิได้เมื่อย่างใส่ครับ ย่างใส่ตำหุงเนาะ <laughs> ฮะ หิวเลยเนาะหิวแล้วนี่
เอ้ยเขาจำประเดก
ปะปะกู้ดังกู้ดังมักใส่ไว้แล้วอยู่บ้าน ไอ้อุ้ยกู้ดังเมื่อย่างใส่วะ
มันบ่อนใหญ่ดี
โอ้บรรยากาศวะ ปานมัน งามเกี่ยวเขาเนาะลมคึมๆนะนี่นะ ถ้าเบิ่งเด้อแบตกล้องมัดปุ๊บช็อตเด็ดขึ้นถึกปั๊บนี่แบตสิหมดแล้วนี่ โอ้ เกิน
ปิดไปก่อน
ลืมเอามาแบตก็ได้ เมื่อบ้านสองรอบ เอามาทุกอย่างยกเว้นแบตสำรอง
ดึงขึ้นดู
นี่ นี่ช็อตนี่แหละนี่
มันเกาะกันได้ไหน
โอ้ยลูกแหมันคบกัน
อืม
อันนี้ อ่า คนมาเมื่อเทือนแล้วได้นี่เนาะอุปกรณ์นี่
ดูก่อน เดี๋ยว ตัวซุปเปอร์บินขึ้นไป
ถ้าบินคือตีนไม่หลับเลย
ปลาข้าวมันอยากนิ่งเด้ เออ บ่คือปลาคอเด้
นั่นมันเป็นปลาข้าวความมันจะเป็น นั่นเป็นปลาโค
บ่โอ้ถ้าปลาคอมันบ่อยู่แล้ว ฮะ ปานปานเปียวไอ้ ปลาดุกอยู่หน้าอะไรนี่เนาะไอ้ท่าน
เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน ตอนแรกเราไปไล่หนูกับลูกฟานเด้อ
เจ้า โจอาโนเจ้า เป็นไปได้จังใด
ปวดแล้ว
อืม
เต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยเต็กเต็กโกโนคำเนียมอีกได้นี่
โอ้ยบ่อนใหญ่อีหลี
เออ ว่าได้เฮากู้ดางเราบ่อนขึ้นอีกหมองเก่านี่ เงือดลาย
ตอนถอยมันเสีย
อ่า
โอ้ย
ทุ่มทุนสร้างเลยนะนี่
ไปแก้เท่าไหร่ กินง่าย แค่นอกบ่
เออ
แก้หลักว่า
เอาตัวได้แก่ ทั้งสองบ่
ง่ายนะ
นี่ดิ
เมื่อเบิ่งสมพักก่อนเด้อสะ เมื่อเบิ่งสมพักก่อน
จะกินอีหลีแค่ท่าน
เออ
เพราะว่ามองไม่หันได้อยู่ต่อ
เอาตัวนี้ก็ได้นี่
เออเออ
มองสามเส้น
ตัวหนาพายเนี่ยเขากั้นเลยก็ เลือกก็ได้คือแก้คือ
บ่เสียวเอาสมพักก่อน กับเขาว